สีแดงสด ช่วงอยากอวด <laughs> เลิกงานแล้วก็ไปตลาดนัด สิ่งที่พี่น้อยได้มาพี่น้องสิพาเบิง พี่น้อยได้ผักมาพุ่น ผักชีลาวงามงาม ตลาดนัดนี่พี่น้อยสะออนแต่ผักชีลาวล่ะเขางามคัก พี่น้อยซื้อมาสองกำเลย ผักชีลาวแล้วก็ผักสะระแหน่ สะระแหน่แบบบ้านเฮาล่ะสะระแหน่ก็งามงาม สะออนหลาย ยอดอวบๆงามๆเลยแล้วก็ได้ผักชี ผักชีมาพี่น้อยเอามาแช่น้ำไว้แช่น้ำเย็นไว้ ล้างให้สะอาดซะก่อนแล้วก็เอามาเพิงให้สะเด็ดน้ำนะคะเนาะ ก็มาคิดเมนูกัน จะเฮ็ดเมนูอิหยังเห็นแล้วก็อดซื้อบ่ได้จะไปยามใดก็อดซื้อบ่ได้ แต่ว่าซื้อมาก็บ่เคยได้ถิ่มดอกว่าก็กินหมดคือเก่าล่ะ แล้วก็ได้ปลามาสองตัว เห็นอัน ไอ้ช่องของแม่ว่าเพิ่น เพิ่นกินปลานึ่งซั่นเดะ ก็เลยนึกอยากไปหาซื้อปลามานะ เลิกงานก็เลยแวะซื้อ ซื้อปลาตลาดนัดได้มาสองตัว ก็แพงอยู่เด้ปลาก็ได้สองตัวนี้ก็สิบ สิบกว่ายูโรด้วยจ้ะ ตีไป เท่าใดล่ะ สิบกว่ายูโรห้าร้อยกว่าบ่ ประมาณนั้นเนาะคิดผิดคิดถูกแล้วว่าค่าเงินเท่าใดตอนนี้ก็บ่ได้เข้าไปเช็คเบิ่งคือกัน แล้วก็ได้ไอ้สตรอเบอรี่มา เห็นมันงามๆดีก็ซื้อมาแพ็คหนึ่ง สามเหรียญ สามเหรียญ แล้วก็บักม่วง บักม่วงสุก ลูกชายพี่น้อยเพิ่นมักกินซื้อมาสามหน่วย บักม่วงสามหน่วย ปลาสองตัว แล้วก็สตรอเบอรี่แล้วก็ผัก ซื้อมาบ่หลายดอกผักที่จริงมันไอ้พวกผักกาดหรือว่าผักกวางตุ้งผักไอ้ต่างๆ ซื้อมาแล้วมันกินบ่ทันนะพี่น้อยก็เลยซื้อมาที่พี่น้อยอัน มักกินประจำซี้นะ ซื้อมายามใดอันผักพวกนั้นก็จะได้ เหี่ยวแล้วก็ทิ่มนะคะเนาะ แล้วก็มาคิดเมนูกันว่าจะเฮ็ดอิหยังกินกับผักสำหรับปลานั้นรู้เมนูแล้วว่าจะเอามานึ่ง เอามานึ่งแล้วก็เฮ็ดไอ้ กินกับไอ้น้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็ขนมจีน แล้วก็ผักสลัด ลูกพี่น้อยเพิ่นก็มักกินคือกัน นะจ๊ะ เอามาอวดแค่นี้ก่อนนะคะเนาะตอนนี้ก็ถึงบ้านมีมาถึงบ้านบางหานจ้ะ ถึงบ้านก็เลยมาอัปเดตให้เบิ่ง หิมะตก ให้เบิ่งหิมะข้างนอกนะ อันว่าแม่นฝนเลยจ้ะหิมะ แต่มันเป็นหิมะเปียกตกลงมาแล้วก็ละลายไป แต่เมื่อเช้าตื่นมากะนี่สวนกะขาวโพลนอยู่แต่ว่ามันละลายไปแล้วเนาะ ละลายไปแล้วก็ตกลงมาอีก เป็นจั่งซี้ละประเทศเนเธอร์แลนด์มื้อนี้ พี่น้อยล้างไอ้ สตรอเบอรี่เดี๋ยวมากินให้เบิ่ง อืม หวาน สีแดงสด หวานเปรี้ยว แซ่บๆโดนๆกินเท่านึง เปรี้ยวๆหวานๆโอเคจากคลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนพบกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย